คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับ ก็ เราทำมาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือ Logout นะครับ ในการทำโปรเจกต์นะครับ หรือทำ PHP เนี่ย นี่ก็คือ basic ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็มี CRUD นะครับ ก็มี create มีอ่านครับ แสดงข้อมูล มี edit ได้นะครับ ลบได้นะครับ ก็มันจะมีเท่านี้แหละนะ CRUD เสร็จแล้วเนี่ย เรามาทำ logout ต่อนะครับ กด new file ครับ ก็พิมพ์ไปเลย logout.php นะครับ ขึ้นมา คราวนี้เราก็เปิด PHP ขึ้นมาก่อนเลย การทำ logout เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้ section destroy ครับ ก็คือทำลายครับ destroy แปลว่าทำลาย ก็คือทำลายการล็อกอินทิ้งทั้งหมดนะครับ ถ้าใครไม่แน่ใจเนี่ย ก็ใส่ section start ลงไปด้วยนะครับ Section start ลงไปด้วย เพราะว่า เผื่อนะครับ เผื่อมัน ค้างอยู่ ตัวนี้พอเรา log out เสร็จแล้วเนี่ย เราจะให้มันไปไหนนะครับ เราก็ใส่ header ลงไปครับ ใส่ header ลงไป นะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็ใส่ location นะครับ แล้วก็ใส่ semicolon แล้วก็ตามด้วยชื่อหน้าที่เราจะวิ่งหานะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วก็ใส่ single quote นะครับ คอมหน้าหลัง นะครับ จริงๆเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการทำ logout นะครับ มันก็มีเท่านี้แหละ คราวนี้เราไม่มีหน้า index ถูกปะเราไม่มีหน้า index จะมีหน้า login นะ ก็ เป็นหน้า login แล้วกัน คราวนี้เดี๋ยวลอง test ดู เห็นมาแล้วก็ login เข้ามาแล้วนะ เนี่ย login เข้ามาแล้ว แล้วก็กด refresh รอบนึงก่อน กดออกจากระบบ เห็นไหมออกจากระบบเลยละ กลับมาที่หน้า login คราวนี้ test เข้าไปใหม่ test นะครับ login เข้าไปใหม่ เห็นไหมเข้ามาได้แล้ว แล้วก็กด logout ออก เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว